สวัสดีครับ บริษัทสีน้ำเงินเกษตรนะครับ ผมก็สมบัติชุ่มกระแสนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะเป็นอาจจะเป็นคลิปอันดับแรกของเรานะครับ ที่การแนะนำสินค้า แบบให้เห็นกันจะๆเลยนะครับ ก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยได้ดูสินค้าแต่ละประเภทนะครับของเราจริงๆมันมีหลากหลายมากนะครับ คือคลิปนี้เนี่ยก็คงจะมาอธิบายเกี่ยวกับ ถังพ่นยาที่ เอ่อเขาเรียกเครื่องพ่นยานะครับ มันจะมีทั้ง อ่านี่ดูนะครับมีอันนี้เป็นแบบแบตเตอรี่นะครับ ใช้แบตเตอรี่ ใช้มือโยก อันนี้แบบเครื่องยนต์ นะครับ แบบเครื่องยนต์จริงๆมันมีหลากหลายรุ่นมาก ก็เดี๋ยวผมจะเอาทีละรุ่นแล้วกันนะครับ ผมก็เป็นคนแต่งตัวง่ายๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยก็ เสื้อยืดกางเกงยีนนะครับ ผมก็ยาวนิดหน่อยก็เลยทำให้ต้องเหน็บข้างหลังหน่อยนะครับ ดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าที่ควรนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ค่อยได้สร้างภาพเท่าไหร่ ไม่ต้องใส่สูทใส่ สแล็กอะไรนะครับ เสื้อยืดก็นิสัยดีได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่สูทแล้วก็ใส่ไม่ดี นะครับ ไม่อยากไปพาดพิงใครขอโทษที โทษทีนะครับผมล้อเล่นเฉยๆล้อเล่นล้อเล่นเสื้อยืดกางเกงยีนครับ ก็ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนะ เอาเอ่อเกี่ยวกับถัง เขาเรียกเครื่องพ่นยา นี่นะครับ เห็นไหมดูเอารูปลักษณ์นะครับ นี่ขนาดไซส์ ยี่สิบ ลิตรนะครับ เขาจะเรียกว่ารุ่น two in one คำว่า two in one ภาษาทางเครื่องมือการเกษตรก็คือหมายความว่า รุ่นนี้เนี่ยนี่นะครับ ดูดีๆนะครับ มันจะใช้แบตเตอรี่ได้นะครับ แบตเตอรี่หมด มีเปิดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือการเปิด สวิตช์นะครับ แล้วก็ถ้าแบตหมด มันก็จะใช้มือโยกได้นะครับ เราก็ปลดออกมานะครับ ก็ใช้มือโยกได้ตามปกติ เห็นไหมครับ ดูดีๆนะครับ ไม่รู้ว่าไกลไปหรือเปล่า ก็ เก็บเหมือนเดิม อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลอง มาอธิบายแต่ละรุ่นให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ ดูนะครับ จะ เขาเรียกว่า ดีตรงที่ว่าเกษตรกรเนี่ยบางครั้งเนี่ยลืมชาร์จบ้างนะครับ หรือว่า ไปหมด เวลาใช้งาน ต้องวิ่งกลับมาชาร์จใหม่นะครับ แต่รุ่นนี้ทำออกมาเนี่ย เวลาใช้งานแบตเตอรี่หมดแล้ว ยังสามารถใช้มือโยกได้ ทำให้งานจบได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับระบบนะครับ ระบบข้างในมันนะครับ ตัวนี้เนี่ย ระบบข้างในมันก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ จะเป็นแบตเตอรี่ นะฮะ จะมีแบตแห้ง เป็นแบตแห้งอยู่ข้างในนะครับ มีแบตแห้ง แล้วก็จะมีตัวชาร์จ ตัวชาร์จเนี่ยเวลาถ้าลูกค้าซื้อไปอยู่ข้างในหมดนะครับ อะไรทุกชิ้นเนี่ยจะอยู่ในนี้หมด นะครับ หรือประกอบได้หมดนะครับ ก็ จะสะดวกมากนะครับ นี่เป็นด้ามสแตนเลส เอาแบตเตอรี่ขึ้นมาก่อน นี่นะครับ อันนี้คือเป็น เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ นะครับ ที่ใช้กับไฟบ้านได้เลย การชาร์จเนี่ยนะครับ สมควรชาร์จทิ้งไว้ประมาณ แปด ชั่วโมง นะครับ จะใช้งานได้ก็ประมาณ มันอยู่ที่การอัตราการเร่งด้วยนะครับ บางครั้งเนี่ยลูกค้าบางครั้งใช้แค่ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงก็หมด นะครับ แต่มันอยู่ที่อัตราการปรับ นะครับ การปรับเร่งมันจะมี volume อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มี volume อยู่ด้านข้างนี่นะครับ คือ volume การปรับเร่ง นะครับ เร่งให้แรง เร่งให้เบา เร่งเบาก็ใช้ได้นาน เร่งแรงก็ใช้ได้ ไม่นานเท่าที่ควรนะครับ ตัวนี้เนี่ยที่ผมทดสอบจริงๆเนี่ยนะครับ ฉีดทิ้งไว้ ถ้าแบบเดินรอบปกติเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงก็จะหมด นะครับ มันอยู่ที่ขึ้นอยู่ที่การชาร์จของท่านด้วยนะฮะว่าท่านชาร์จได้ครบ แปด ชั่วโมงไหมนะครับ นี่คือคือสายชาร์จนะครับ พอเราก็จะมีแถมให้นะครับ ตัวนี้สำหรับเขาโดยเฉพาะปลั๊กเข้าเสียบตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ค่อยๆคลิปอาจจะยาวบ้างนะครับ อยากจะถ่ายทอดสดด้วยนะเนี่ย นี่นะครับพอนั้นเสร็จนี่นะครับ พอพอเห็นนะครับ เปิด ปลั๊กตรงนี้นะครับ อันนี้จะปิดไว้สำหรับกันน้ำเห็นไหมครับ ผมจะมีตัว safety ให้ท่านเสร็จ หมายความว่าถ้าเกิดท่านเทน้ำไป แล้วมันหกใส่นานๆเข้ามันก็จะเสียนะครับ เราก็ทำตัวปิดไว้ให้ คือ ผมก็พยายามจะออกแบบมาให้ ทุกท่านเนี่ยใช้วัตวัตถุดิบได้ เอ่อ สินค้าของของเราเนี่ยนะครับ ได้นานนะครับ ปลั๊กก็จะเป็นรุ่นแบบสามตานะครับ เสียบเข้าไป เสียบให้แน่นเลยนะฮะ แล้วก็ชาร์จแค่นี้เองครับ ไม่ได้ยากนะครับ แบตเตอรี่เสื่อม ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกไม่กี่ตังค์นะครับ เรามีแบตเตอรี่ขายนะครับ น้ำหนักก็ไม่ไม่มากนะครับ ตรงนี้น้ำหนักไม่เยอะ แต่ถ้าใส่น้ำไปก็เยอะนะครับ นี่ก็คือ volume อันนี้สวิตช์เปิดปิดนะครับ นี่สวิตช์เปิดปิด ตัวนี้คือ volume หมายความว่าปรับเร่งเบานะครับ ตัวนี้เป็นระบบถังโยกนะครับ เวลาถ้า ลูกค้าเนี่ย แบตเตอรี่หมด นะครับ ดูนะครับ ผมจะทำดูง่ายๆ แบตเตอรี่หมดนะครับ พอแบตเตอรี่หมดเมื่อไหร่นี่นะครับ ท่านจะต้องถอดจากตัวนี้มา ถอดเลยนะครับ ถอดสายมานะครับ ท่านถอดสายออกมา ย้ายมาอยู่ที่นี่ นี่นะครับ ย้ายมานะครับ ก็เป็นการจบนะครับ เพราะว่าถ้าท่านไม่ย้ายเนี่ยนะครับ ก็จะฉีดไม่ออก นะครับ ตอนนี้พอเราหยุดการทำงานของปั๊มแม่ปั๊มเอ่อ เขาเรียกแม่ปั๊มแบตเตอรี่แล้ว ท่านก็ต้องย้ายสายมาที่ถังโยก ท่านโยกไป เดี๋ยวมันก็ออกมานะครับ แล้วก็ออกมาใช้งานได้ปกตามปกติ จนกว่างานของท่านจะเสร็จนะครับ พลาสติกของเราเป็นเขาเรียกพลาสติก เอ่อ เกรดแบบ พี อี นะครับ ก็คือจะเหนียวหน่อย พี เอ เขาเรียก พี เอ พี เอ นะครับ ก็คือจะทนหน่อย เหนียวหน่อยนะครับ ไม่ไม่ได้ กรอบอะไรนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ พอเวลาท่านใช้ไปแล้วเนี่ย อยากจะให้รักษาทนทานนะครับ ท่านจะต้อง พอเลิกใช้เสร็จนะครับ น้ำยาที่ท่านค้างอยู่ในนี้ นะครับ หนึ่งเทออกให้หมด สองใช้น้ำเปล่าล้าง นะครับ ฉีดทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับ หรือว่าโยกทิ้งไว้ หมายความว่าก็คือโยกไปจนสักน้ำสักประมาณ ขนาดนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องครึ่งถังนะครับ ขนาดนี้คือล้างมันให้สะอาดไม่ให้น้ำยามันไปเกาะใน แม่ปั๊มแบตเตอรี่ แล้วก็พวกตามลูกสูบต่างๆ มันก็จะทนมากนะครับ แต่ถ้าท่านไม่ล้างให้น้ำยาไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้ายาปุ๋ยยาอะไรต่างๆ มันคาอยู่ในนี้แล้วเนี่ย พวกอะไรต่างๆ มันก็จะไม่ได้ทนนะครับ คือสินค้าเรามีวารันตีอยู่แล้ว และอะไหล่เราก็มีให้ครบนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปไม่ท่านไม่ต้องกังวลนะครับ ราคาตัวนี้นะครับ ราคาเราไม่ได้พร้อมค่ารวมค่าขนส่งนะครับ ถังโยก ทู in วัน ขนาด ยี่สิบ ลิตรนะครับ ยี่สิบ ลิตรตัวนี้เนี่ย เราขายให้ท่าน อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ไม่รวมค่าขนส่งนะครับ ค่าขนส่งคาดไว้ถึงส่งถึงท่านก็อยู่ประมาณสัก ไม่เกิน สองร้อย บาทนะครับ ก็เบ็ดเสร็จประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ราคาตอนนี้ของสินค้าเรามีนะครับ รีบโทรศัพท์เข้ามานะครับ เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หก เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หก เก้า สอง เจ็ด หรือเบอร์มือถือนะครับ ศูนย์ แปด หก แปด สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ แปด หก แปด สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด นะครับ โทรรีบโทรเข้ามานะครับ เพราะเราขายส่งด้วย แล้วก็ขายให้ทุกท่านให้เกษตรกรโดยตรงด้วยนะครับ ก็ในราคาถูก บริษัทสีเงินเกษตร ก็ จะมีสินค้ามาเรื่อยๆนะครับ ถังโยกตัวนี้เนี่ย ไซส์ ยี่สิบ ลิตรนะครับ มี สิบหก ลิตรก็มี สิบแปด ลิตรก็มี นะครับ แต่ไซส์ตัวนี้ขายขายเยอะที่สุดคือ ยี่สิบ ลิตร ท่านอยากให้ใส่น้ำไปเท่าไหร่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้อง เอ่อ เขาเรียกอะไรใส่ให้มันเต็มหนักนะครับ ท่านก็ใส่สัก สิบ ลิตร สิบห้า ลิตรใช้งานนะครับ แบกไปเป็นทุ่งเพราะว่ามันจะแข็งแรงมากครับ เห็นไหมครับ เรามีสายสะพาย มีการมีตัวรองหลัง ไม่ให้เจ็บหลังนะครับ หัวเปลี่ยนเรามีให้หมดนะฮะ อะไหล่เปลี่ยน อะไหล่เปลี่ยนนะครับ เรามีแถมให้อยู่ใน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 นี้นะครับ เราจะมีตรวจ ก่อนส่งหมดนะครับ มีลูกยางโอลิงต่างๆนะครับ สี่ห้า ตัวจะแถมให้อยู่ในนี้ นะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้ นะครับ ก็ ตัวนี้จะเป็นตัวเด่นมากนะครับ แต่ถ้าลูกค้าต้องการ สิบแปด ลิตร สิบหก ลิตร เราก็มี แต่อยากจะให้ใช้ตัวนี้มาก เพราะ ใหญ่กว่า ใช่ มัน มันใหญ่กว่าก็จริง แต่วันใดวันหนึ่งท่านอยากจะเติมน้ำไปไกลๆแล้วเติมน้ำให้เต็ม ถ้าท่านซื้อตัวเล็กไปมันก็เติมน้ำได้น้อยนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาอีกทีหนึ่ง ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ ถ้าท่าน อยากไม่หนักมาก ท่านก็ ใส่น้ำให้มันน้อยหน่อยนะครับ น้ำหนักไม่หนักหรอกครับ ประมาณผมคาดไว้อยู่ที่นี่สักสี่ สี่กิโลกว่าๆนะครับ นี่ทั้งตัวประมาณสักสี่กิโล หนักแบตเตอรี่ แต่จริงๆตัวไม่หนักนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จบไป เดี๋ยวต่อจะเป็นพวก ถัง เอ่อ ถังโยกนะครับ ตัวนี้ก็คือ เครื่องพ่นยางแบตเตอรี่ ทู in วัน ขนาด สิบแปด ลิตร และ ยี่สิบ ลิตร ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท โทรเข้ามาตอนนี้ มีส่วนลดให้พิเศษนะครับ สวัสดีครับ